แคว้นใด ไม่สุขสำราญ เหมือนอยู่บ้านเรา
ช่วงวิสัยทัศน์หนองคายสู่ความรุ่งเรืองทศวรรษหน้าโดยประภารัตน์ ศิริรัตน์ชูกลิ่น
สิ้นจากนาที มีสิทธิเสรีสันติครอง เรามีป่าไม้ สมบูรณ์ ไรนาสดใส
สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพครับกลับมาพบกับรายการเช้านี้ที่หนองคายช่วงเช้า จังหวัดหนองคายสู่ความรุ่งเรืองทศวรรษหน้านะครับวันนี้เช้าพบกันก็เป็นเช้าของวันพฤหัสบดีที่2เดือนพฤษภาคมพุทธศักราช2567วันนี้ก็มีผมปรีชาผลไฟฟ้าเป็นผู้ดำเนินรายการนะครับแล้วก็ท่านประภารัตน์ศิริรัตน์ชูกลิ่นนะครับ เป็นเจ้าของรายการด้วย
<laughs> เป็นอะไรนะเขาเรียกอะไร brand ambassador เดี๋ยวนี้เขาบอกว่ามันต้องมีแบบภาษาสมัยใหม่เนาะ
ครับ อืมครับ
ลูกๆพี่อะมาจากออกมาจากฝรั่งเศสแล้วแอนเขามาเยี่ยมยายตอนนี้คุณแม่พี่อยู่โรงพยาบาล
อืม
ห้อง ICU นะหลานมาเยี่ยม
ครับ
ก็เขาบอกว่าถ้าแม่แบบทำตัวเป็นมนุษย์ป้านะเราจะไม่คบ เพราะว่ามีกันคุณพ่อเสียไปแล้วนะคุณหมอตันใจ
อืมครับครับ
ก็เหลือแต่พี่กับลูกสองคนเราเป็นเสียงข้างน้อยเพราะเราหนึ่งของเขาสองไง
ครับ
ต้องมนุษย์ป้าไม่ได้เราต้องพยายามทันสมัยอะไรเงี้ย
<laughs> ก็ขอให้ท่านหายไวๆนะครับ
นะคะ ค่ะค่ะ
ครับ
อายุ92ค่ะก็จะดีขึ้นละโรงพยาบาลหนองคายนี่สุดยอดนะขออนุญาตชมไว้ว่า ห้อง ICU 2นี่แบบโอ้ไฮโซมากเลยก็ ตอนที่ลูกสาวจะฝึกแพทย์เนี่ยก็อยากจะให้กลับมาที่นี่แหละค่ะ
ครับ
เยี่ยมยอดเยี่ยมเลยแต่ก่อนโรงพยาบาลหนองคายเนี่ยเป็นอันดับ2ของภาคอีสานนะ
อ๋อ
ใครจะทราบไม่เอ่ยใช่
เหรอฮะครับครับ
อันดับแรกที่มีรัฐบาลมาตั้งนี่คือโคราช
ครับ
แล้วก็มาหนองคาย
ครับ
นะคะคุณหมอเรนูคุณป้าคนโตนะคะก็เคยมาเป็นฝึกแพทย์
อืม
แบบนี้ที่เนี่ย
ครับ
แล้วก็ตอนนั้นจะมี คุณหมอ หลายคนนะคะที่เป็นรุ่นพี่ท่านเนี่ยมาเป็นผู้อำนวยการอะไรเงี้ยแต่ผู้อำนวยการคนแรกเนี่ยเป็นคุณตาของพี่ชื่อนายแพทย์โสภณกาญจนวสิทธิ์แต่ก่อนท่านทำ แต่ก่อนเราไม่มีถนนดีเนาะก็ไปทางน้ำก็เลยมีเรือพยุงเวช
ครับ
ยังมีซอยพยุงเวชอยู่เลยอยู่ด้านหลัง
<laughs>
เอาเรือไปรักษาคน
อ่า ครับ
ค่ะ
ก็น่าจะเป็นแห่งแรกด้วยใช่ไหมฮะ
คราวนี้
ทางน้ำ
ใช่ไปโดยทางน้ำเพราะว่าทางโคราชก็ต้องน่าจะไปเกวียนนะ ไปทางน้ำ
อ่า
ไทยไฮโซมากทันสมัย
ครับครับ
ค่ะ
วันนี้มีเรื่องราวดีๆที่จะเล่าให้กับท่านผู้ฟังได้รับฟังกันเป็นเรื่องของ
แน่นอนแน่นอน
ครับ
ในเดือน เมษายนที่ผ่านมาเราก็คุยกันแล้วนะคะว่า
ครับ
มีพระราชวงศ์ องค์สำคัญสำคัญมีพระองค์ใดบ้างนะคะก็เรียบร้อยไปแล้วคราวนี้เดือนเมษายนมีองค์สุดท้าย
ครับ
ก่อนจะสิ้นเดือนเมษาก็คือวันที่29เมษายนเป็นพระองค์สำคัญเลยของเรา
นะฮะ ครับ
นะอาจจะมีเลขที่11ในนี้นะคะท่านก็จะเป็นผู้สืบ
<laughs>
ราชสันติตติวงศ์ต่อไปที่วางตัวไว้นะคะก็คือสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติมหาวชิโรตะมางกูลสิริวิบูลราชกุมารอ๋อนี่
ครับ ครับ
นะบางคนอาจจะสงสัยนะมีคนถามพี่เหมือนกัน เวลาพี่ออกรายการวิทยุแล้วก็จะไปซื้อ กับข้าวตรง ข้ามวัดโพชัยก็จะมีคนถามเยอะแยะ
ครับ
บางคนยังไม่ทราบเลยว่า พระเจ้าลูกเธอกับพระเจ้าลูกยาเธอนี่ต่างกันยังไงไม่ได้เพราะว่ามียานะ
<laughs> มียากับไม่มียา
ให้ไอ้ กับมียากับไม่มียาพี่ก็จะอธิบายให้ฟังหน่อยนะเป็นเด็กราชินีนะก็ต้องท่องเหมือนครูตีพระเจ้าลูกเธอก็คือพระเจ้า
<laughs> อ่าฮะ ครับ
พระราชกุมารีอ่ะก็คือลูกสาวว่างั้นเถอะ
ครับ
เวลาประสูติก็จะมีปีพาทย์มโหรีแบบบรรเลง
อืม
พระเจ้าอยู่หัวจะได้ทราบเพราะว่าวังมันไกลใช่ไหม
ครับ
ท่านก็ไม่ได้อยู่ในห้องคลอดเหมือนกับสามัญชนทั่วไปถูกไหมต้องไปคลอดอีกต่างหากอ้าวแล้วก็อาจจะในสมัยก่อนพระเจ้าอยู่หัวก็มี
ครับ
พระมเหสีพระชายาเจ้าจอมเยอะอะไรเงี้ยเขาใช้วิธีแบบส่งซิก
อืม ครับ
โดยปี่พาทย์โหมโรงนี่ก็เป็นพระเจ้าลูกเธอก็คือลูกสาว
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นเจ้าฟ้าหรือพระองค์เจ้าอะไรก็ตาม
ครับ ครับ
นะก็จะมีแค่สอง ก็คือเจ้าฟ้าหรือพระองค์เจ้าเพราะหม่อมเจ้าก็เป็นลูกของพระองค์เจ้าซึ่งต้องไม่ใช่ลูกพระเจ้าแผ่นดินแน่นอนถูกไหมฮะ
ครับ ครับ
ส่วนพระเจ้าลูกยาเธอมียามาด้วย ยาต้นของดีนะเพราะฉะนั้นก็คือพระราชโอรส
ครับ
ก็จะมียิงสลุดยิงปืนใหญ่ปุ้มปุ้มปุ้มก็จะรู้ว่าเป็นลูกชายก็เรียกว่าพระเจ้าลูกยาเธอ
อืม อืม อ๋อถ้าเป็นลูกสาวจะเป็นปี่พาทย์นะฮะถ้าเป็นพระโอรสก็จะเป็น
ปีพาทย์มโหรี ค่ะ ยิงสลุด
เสียงปืนใหญ่อย่างนั้นยิงสลุดนะฮะ
ใหญ่ค่ะ ยินเล็กยินเล็กใหญ่อาก้ายิงหมด <laughs> นะตอนนี้เข้าใจกันแล้วเนาะ
ครับ ครับ
คราวนี้สมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าทีปังกรเนี่ย คนชาวบ้านก็จะเรียกพระองค์ที
ครับ
มีพระองค์พาพระองค์ทีใช่ไหมฮะ
นะฮะ เข้าใจตามนี้ <laughs> ครับ
พระองค์ สิริวัลนะคะ
ครับ
วรีอะไรเงี้ย พระองค์ทีเนี่ยก็ทรงประสูติเมื่อวันศุกร์นะคะที่29เมษายน 2548 เวลา 18.35 น.ณ โรงพยาบาลศิริราชเป็นพระราชโอรสใน พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 10 ประสูติแต่ท่านผู้หญิงศรีรัตน์สุวดีแต่ขณะนั้นเนี่ยท่านยังทรงเป็นพระวรชายาในสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามมกุฎราชกุมารพระองค์มีพระเชษฐภคินีก็คือพี่สาวเนาะ
ครับ
ต่างพระมารดาสองพระองค์คือหนึ่ง พระองค์พาที่เราเรียกพระองค์พา
ครับ
แต่จริงๆท่านไม่ได้เป็นพระองค์นะเป็นเจ้าฟ้าไปละแต่เราก็ยังติดปากเนาะคือสมเด็จเจ้าฟ้ากรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชิรราชธิดาคือ
ครับ
<coughs> พระองค์พานะคะ
ครับ
และสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาก็เป็นว่ามีพี่น้องสามคนก็ทรงเป็นองค์เล็กเหมือนกันเถอะนะคะคณะแพทย์ถวายประสูติด้วยการผ่าตัด ภาษาไทยเรียกว่าภาษาอังกฤษเรียกว่า cesarean
ครับ
ตัดภาพนี่รู้ไหมว่า cesarean คืออะไรบางคนมาถามพี่นะ cesarean ผ่าตัดทำไมถึงเรียกว่า cesarean ถ้าสงสัยพี่จะอธิบายให้ฟังพี่เจ้าเป็นคน
ผมมองหน้าแล้ว <laughs> ผมสงสัยแน่ๆอะไรอย่างเงี้ย
ซีซาเรียนเนี่ย
<laughs>
เป็นสมัยรู้จักกรีกโรมันโรมไหมสมัยโรมัน
ครับ
จะมีผู้ชายคนนึงที่ดังมาก เขาคลอดแม่เขาคลอดกันไม่ได้เขาเป็นคนดังนะชื่อจูเลียสซีซ่า
อืมเคยได้ยินครับอ่าได้
จูเลียสซีซ่าออกจากท้องแม่ไม่ได้
ครับ
ตอนนั้นหมอสมัยโรมันก็ต้องผ่าตัดแล้วก็เย็บ เขาก็เลยเลือกคนที่ผ่าตัดคนแรกของโลกแล้วก็เย็บท้องแม่เอาลูกออกมาเนี่ยว่าซีซาเรียนมาจากคำว่าซีซ่า อ๋อ
อืมครับ
ว่าพวกหมอเมื่อกี้พี่ก็ ซ้อมลูกตั้งแต่เช้าเลย6 โมงเช้านักศึกษาแพทย์แอนก็จะไปสอบในนี้บินไปสอบบินกลับไปเยี่ยมเยียนบินไปสอบก็ซ้อมวิธีการแบบอะไร ซ้อมแล้วก็ถ่ายคลิปให้ลูกตั้งแต่เช้าแล้ว
อ่าครับ
ซ้อมก็เรียกว่าอะไรนะเอากุ้งยิงออกจากตาตอนนี้ต้องเขาจะเป็นหมอผ่าตัดเหมือนหมอเรนูว่าจะเป็นหมอผ่าตัดนะ
ครับ
ก็เรียกว่าซีซาเรียนก็โดยการผ่าตัดเมื่อแรกประสูติพระองค์เจ้าทีปังกรรัศมีโชติทรงมีน้ำหนัก 2,680 กรัมถือว่าตัวเล็กนะ ตัวเล็กลูกสาวพี่แอนยัง
ครับ
3,000 ถือว่าตัวน้อย
ครับ
อ๋อง5 กิโล
โอ้โห
5,000 นะคะความยาวพระองค์นี่47
อ่า
เซนติเมตร
ครับ
ในอ๋องนี่55 56 เซนติเมตรรอบพระเศียร31 เซนติเมตรอันนี้เนี่ยแม่ค้าจดกันใหญ่เลยนะคะแฟนคลับ เลข
<laughs>
<laughs> ลืมพระเนตรเวลา19 น.ตรงเป้ง มีพระลามัยสมบูรณ์แข็งแรงพระเนตรโตพระนาสิกโด่ง อย่างว่าก็หล่อมันรัชกาลที่9นะ
ครับ ครับ
พระบาทสมเด็จ พระมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรทรงมีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานพระราชเลขาขนานนามว่าปู่เป็นคนตั้งพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าทีปังกรรัศมีโชตินี่
ครับ
สงสัยไหมว่าพี่ ไปค้นมาทุกเม็ดเลยนะกลัวคุณออสสงสัยแล้วพี่ต้าแตกตอบไม่ได้ทำไมทีปังกรมาจากคำอะไร
อืมก็ไม่ทราบเลยนะฮะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่บอกให้ก็คือเป็นชื่อพุทธเจ้าในอดีตนะ
<laughs> อืม
กุกุสันโธทีปังกรนะ โกนาคัมมโนแต่ก่อนพี่ก็ท่องนะ
อ๋อ
เวลาสวดชินบัญชรจะมี
ครับ ครับครับ
ทีปังกรเป็นชื่อพุทธเจ้าองค์หนึ่งนะคะ เมื่อวันที่15มิถุนายนก็คือว่าท่านเกิดแล้วประมาณโอ้เกือบ60กว่าวันเนาะเกิด29เมษาขนานนามวันที่15มิถุนาและพระราชทานเสมาอักษรพระปรมาภิไธยปปรทองคำ
อืมครับ
นี่ นะส่วนพระนามของพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าทีปังกรรัศมีโชตินั้นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชรัชกาลที่9นะทรงพระมหากรุณาธิคุณอธิบายในนามของ พระเจ้าหลาน พระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าทีปังกรว่าเป็นผู้นำประทีปคือปัญญาให้สว่างกระจ่างแจ้ง ผู้ทำเกาะคือให้พึ่งเป็นรุ่งเรืองโชติช่วง ให้คนอื่นเกาะ
ครับ
รัศมีโชติ ก็อาจจะเป็นเพราะว่าแม่ ชื่อศรีรัตน์ก็ได้ก็มาจากรัศมีศรีรัศมีเนาะ
ครับ ครับ
ต่อมาในวันที่4กรกฎาคม จึงทรงให้โปรดเกล้าเขียนพระนามของพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าทีปังกรเป็นภาษาอังกฤษว่า His Royal Highness Princess ทีปังกรรัศมีโชตินะ อันนี้พี่ก็ออก accent นิดหน่อยนะคะออก FM หน่อยนะคะคราวนี้สมโภชพระอู่วันที่17มิถุนายนก็สมโภชพระอู่ในพระที่นั่งอนันตสมาคมเมื่อครบ1เดือนนะคะหลังจากนั้นเนี่ย พระชนมพรรษาครบ1ปี29เมษายนก็กรมธนารักษ์จัดเหรียญกระสาบที่ระลึกขนาด50บาท ทำด้วยทองแดงผสมนิกเกิลตายตายเดี๋ยวพี่ต้องไปสะสมนะเนี่ยเพิ่งจะรู้ เรามนุษย์สะสมไงนะคะผลิตไม่เกิน 500,000 เหรียญแปลว่า rare item ของหายาก
ครับ
นี่ก็เรียกว่า limited edition 500,000 มีแค่ 500,000 ลวดลายด้านหน้ากลางมีพระรูปพระเจ้าหลานเธอผินพระพักไปทางเบื้องซ้ายภายในวงขอบเขียนด้านขวาว่าพระองค์เจ้าด้านซ้ายมีข้อความว่าทีปังกรรัศมีโชตินะหลังจากเจริญพระชันษาเนี่ย1ปีนะภายในวงขอบด้านขวามีรูปลูกไก่ยืนอยู่บนหัวเม็ดทรงมันซึ่งเป็นส่วนหนึ่งในการม้วนเก็บแผ่นจารึกข้างล่างมีคำว่าประเทศไทยพี่เดาว่าน่าจะเกิด ปีไก่นะปีละกา
อืมครับ
เป็นไปได้เนาะ นะแต่ต้องรีบไปหาสะสมมันมีแค่ 500,000 นะคราวนี้ทรงเริ่มต้นการศึกษาที่โรงเรียนจิตรลดานะคะแล้วไปส่งศึกษาต่างประเทศที่โรงเรียนนานาชาติบาวาเรีย BIS ในมลรัฐบาวาเรียในเยอรมนี ถามพี่เรื่องบาวาเรียก็ได้พี่กลัวตอบไม่ได้ไปค้นมาอีก บาวาเรียอยู่ที่ไหน
ครับ
เยอรมันเนี่ยจะอยู่ติดกับทะเลด้านเหนือนะที่มีเขาเรียกสแกนดิเนเวียนก็คือนอร์เวย์สวีเดนฟินแลนด์ติดด้านเหนือส่วนด้านใต้เนี่ยก็จะติดฝรั่งเศสออสเตรียหลายหลายที่ใต้สุดเนี่ยก็จะมีแคว้นที่ชื่อบาวาเรียคนอาจจะไม่รู้จักนะแคว้นนี่เลยคือเป็น
บาวาเรีย
บาวาเรียแต่
ไม่ใช่บัลแกเรีย
no บาวาเรีย
บาวาเรียนะครับ
ไอ้บังกะเรียนั่นเป็นไอ้อะไรอะโยเกิร์ตหรือเปล่า <laughs> ดูโฆษณาโยเกิร์ตโบแมนเดอร์บาวาเรียบาวาเรียนี่ก็จะเป็นพื้นที่เอางี้ดีกว่าคนอาจจะไม่รู้จักบาวาเรียแต่บาวาเรียเนี่ย
<laughs>
เป็นพื้นที่ที่สวยงามมากพี่กับลูกเนี่ยไปตอนวปอนะแล้วก็เขาบินกลับกันแต่พี่อยู่ต่อกับลูกต่ออีก5 วันมันจะมีปราสาทอ่ะเอางี้ดีกว่าถ้าพี่พูดว่าบาวาเรียเป็นที่ผลิต BM กับเบนซ์อ่ะ
อื
อ๋อเลย
มครับครับ
แต่คนไทยไม่รู้จักบาวาเรียแต่รู้จัก BM เบนซ์แน่นอนเป็นรถไฮโซของประเทศไทย
ครับ ครับ
นะคะแต่ว่าที่บาวาเรียก็จะมี คุณออสจำได้ไหมเวลาเราดูหนังดิสนีย์แล้วมันจะมีแบบปราสาทสวยๆปราสาทเจ้าหญิง
ปราสาทนะฮะ ครับแหลมแหลมหลายๆแหลมอะไร
ใช่ก๊อปปี้มาจากปราสาทบาวาเรีย
<laughs> อืม
ของพระเจ้าลุดวิกที่สองพี่เป็นคนที่ศึกษาประวัติศาสตร์และภูมิศาสตร์ชื่อพระเจ้าลุดวิกที่สองแต่ว่าตอนหลังบั้นปลายพระชนชีพนี่ท่านก็เขาบอกว่าท่านแบบเป็นบ้าแล้วก็ ที่ลุดวิก the Mad นะแล้วก็ เดินเข้าไปในทะเลสาบของบาวาเรียแล้วท่านก็เสียชีวิตสิ้นพระชน
ครับ
แต่ว่าปราสาทท่านสวยมากแล้วก็พี่ไปด้วยตัวเองมาแล้วนะก็คือเป็นปราสาทในเทพนิยายแล้วเชื่อไหมว่าท่านทำลิฟต์ ครั้งแรกในโลกทำลิฟต์ใช้เองเพราะว่าปราสาทมันอยู่ในภูเขา
อืม ครับ ครับ
ตอนแรกที่พี่ไปกับลูกอะเนาะก็เห็นม้ามันน้ำลายฟูมปากนะไม่อยากขึ้นม้าเกรงใจสงสารม้าแล้วก็เลยเดินขึ้นวงเล็บประหยัดด้วยแหละค่าขึ้นแพงเดินขึ้นแต่เวลาเดินหยุดเดินไม่ได้นะหนาวมากตอนนั้นลบประมาณ2 องศา
ครับ
ยังไม่ลบนะ2 องศาเดินขึ้นเนี่ยถ้าเราหยุดแปลว่าเราจะล้มมันชันมากเลยทำด้วยหินทั้งหมดก็เดินไปเรื่อยๆลูกก็ลดไปหลายโล
อืม
<laughs> พี่ก็เหมือนกันพี่จนพร้อมท้องผอมเลยเดินไปถึงข้างบนจะสวยมากแล้วก็ข้อสำคัญท่านเอาน้ำเนี่ยทดมาจากทะเลสาบทำไงไม่รู้ดูดน้ำขึ้นมาเป็นน้ำฝักบัวได้ เก่งมากเลยนะ
อืม ครับ
ในนั้นจะเป็นรูปหงส์หมดแล้วก็ในปราสาทเขาเรียกว่า Neuschwanstein ภาษา อังกฤษเรียกว่า New Swan Castle เป็นรูปหงส์หมดเลยค่ะ
อืมครับ
หงส์ก็คือห่านบกเป็ดเนี่ยนะ
ครับ
แต่ว่ามันเป็นหงส์ที่คนฝรั่งเขาชอบมาเต้นบัลเล่ต์ The New Swan Lake อะไรอะ Swan Lake อะไรก็ประมาณเนี้ยก็คนคิดมาจากพระองค์ท่านเนี่ยนะคะคราวนี้ท่านก็ พระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่10เนี่ยทรงโปรด เยอรมันเป็นการส่วนพระองค์ก็เลยส่ง เจ้าฟ้าชายนะคะไปเจ้าฟ้าชายทีปังกรไปเรียนที่โรงเรียนนานาชาติบาวาเรีย BIS ในบาวาเรียประเทศเยอรมนีคืออยู่ตอนใต้
ครับ
ก็ติดกับฝรั่งเศสออสเตรียแล้วก็ฮังการีอะไรเงี้ย นะคะประมาณนี้นะคะพระราชกรณียกิจโอ้20
ครับ
นาทีตอนแรกก็จะพูดเรื่องท่านปานปรีด้วยนิดนึงตอนท่านปานปรีวันที่20 สิงหานะคะตอนแรกเนี่ยตอนนี้พระราชกรณียกิจก็คือ เจ้าฟ้าทีปังกรนี่ก็ทรงฝึกการทหารเบื้องต้นที่โรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้าก็คืออยู่
อ่า
นครนายก
ครับ
ส่วนใหญ่ก็จบโรงเรียนนายกก็จะเป็นนายกไง
ครับ
และอยู่นครนายก <laughs> คุณอาต้องหัวเราะอีกแน่เลยแล้ววันที่20 สิงหา2551ก็ ไปยัง ท่าน ร่วมกิจกรรมสัปดาห์รักการอ่านนะคะที่โรงเรียนจิตรลดาแล้วก็ได้รับรางวัลเกียรติบัตรประหยัดน้ำประหยัดไฟก็คงทรงประหยัดเหมือนเสด็จปู่นั่นแหละนะคะ แล้วก็22 กรกฎาคมก็สนามกีฬากลางพระราชทานถ้วยเครื่องบินจำลองหนูน้อยเจ้าเวหาตั้งแต่เด็กๆเลยก็ทำกิจกรรมด้วยมานะคะก็มูลนิธิองค์กรในพระอุปถัมภ์ของพระองค์ก็คือสโมสรผู้รักสวนสัตว์ แห่งประเทศไทยท่านคงรักสัตว์มากแล้วก็ท่านชอบไปเท่าที่พี่เห็นในภาพเพราะพี่เป็นลูกศิษย์ของ สมเด็จพระสังฆราชไปกราบท่านหลายรอบละ นะท่านก็ชอบไปสนทนาธรรมหายากนะสำหรับเด็กอายุขนาดนี้เนี่ย
ครับ
แล้วพระองค์สูงใหญ่เกิดมา 2,600 กรัมเอง2 กิโล 6 ขีดเนาะ พระองค์สูงใหญ่มากเลยนะคะ
ครับ
ก็ work นะคะอาจจะเป็นแบบไปเจอฝรั่งต้องได้วิ่งได้เล่นคือแน่นอนภาษาอังกฤษภาษาเยอรมันท่านต้องเก่งอยู่แล้วล่ะพระเกียรติยศนะคะธรรมเนียมของพระยศของพระเจ้าลูกสมเด็จพระเจ้าลูกยาเถอเจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติมหา วชิโรตมางกูลสิริวิบูลราชกุมารก็มีธงพระจำประจำพระราชอิริยยศตราประจำพระองค์ก็เขียนว่า ทป มีมงกุฎครอบเนี่ยอันนี้
ครับ
ส่งให้คุณออสดูแต่ท่านผู้ฟังไม่ได้ดูด้วยเนาะธงประจำพระองค์การทูลก็ใช้คำว่าใต้ฝ่าพระบาท การแทนตนก็คือพระพุทธเจ้า เราพูดข้าพเจ้าการสำรับพยาค่ะหรือเพคะ
ครับ
และลำดับโปเจียมพี่ไม่ทราบคืออะไรนะ10นะ เรียกลำดับอ๋อลำดับที่10อาจจะเป็นเหมือนกับ901 90 910มั้ง
อ๋อ ครับครับ
901ก็รัชกาลที่ 9 902ก็สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์เนาะมี903
ครับ
904 904ก็คือรัชกาลที่10และใช่ไหมฮะ901รัชกาลที่9 904รัชกาลที่10 910เขาพระองค์ท่าน เขาเรียกโปเจียมพี่ไม่ทราบว่าเป็นแปลว่าอะไรนะ แล้วก็ โอเคถึงตรงไหนละอ้าวเนื่องด้วยพระนามนะคะ ตอนนี้ อันศึกด้วยพระนามก็คือการศึกษาอะไรที่ใช้พระนามพระองค์ท่านมั่งอันนี้สำคัญ1โรงเรียนทีปังกรพิทยาพัฒน์วัดโบสถ์เดิมชื่อวัดโบสถ์
ครับ
อยู่กรุงเทพ2โรงเรียนทีปังกรพิทยาพัฒน์วัดน้อยในอยู่กรุงเทพ3โรงเรียนทีปังกรพิทยาพัฒน์คือตอนนั้นเนี่ย ท่านผู้หญิง ศรีรัตน์เนี่ยท่านชอบเรื่องการศึกษาไงท่านก็เอาชื่อลูกไปตามโรงเรียนก็ไปเยี่ยมเด็กท่านแบบ
ครับ
รักเด็กเนาะท่านคนสวยเนาะ ก็มีทวีวัฒนา แล้วก็มีวัดประดู่แล้วมีมัธยมวัดหัตถการการเกษตร วัดสุนทรสถิต นะคะอันนี้ก็คือชื่อโรงเรียนเป็นชื่อท่านก็มีอยู่7โรงเรียน1 2 3 4 5 6 7นะคะส่วนหอประชุมก็จะมีหอประชุมทีปังกรรัศมีโชติที่ราชภัฏเชียงใหม่ หอประชุม ชื่อท่านที่ราชภัฏกำแพงเพชรที่ราชภัฏศรีสะเกษราชภัฏสุราษฎร์ ราชภัฏร้อยเอ็ดแล้วก็โรงเรียนเศรษฐเสถียรอาคารวชิรา รัฐทีปังกรโรงเรียนเศรษฐเสถียรนี่พี่ไปอนุเคราะห์ดูแลไปตามพาเด็กไปดูหนังเขาหูหนวก
ครับ
แล้วก็สงสารเขานะคะแล้วก็ห้องสมุดทีปังกรรัศมีโชตินะคะนอกจากนั้นในการแพทย์และการสาธารณสุขนะอาคารทีปังกรรัศมีโชติที่วชิระพยาบาล สงสัยไหมคะว่าวชิระพยาบาลอยู่ไหน ชื่อวชิระนี่คือเป็นชื่อของพระบาทสมเด็จมงกุฎเกล้านะตั้งวชิระพยาบาลอยู่ตรงริมแม่น้ำเจ้าพระยานะคะอยู่แถวๆที่เราเรียกว่าสะพานสังฮีนะคะอาคารรับเลี้ยงเด็กพัฒนาปฐมวัยทีปังกรการุญยมิตรสถานบ้านเด็กราชวิถีนะคะ มีศูนย์อนามัยนนทบุรีกรุงเทพ แล้วก็พะเยานะคะนครปฐมนนทบุรีเฟิร์นรัศมีโชตินะคะก็มีพันไม้ก็มีเฟิร์นชื่อรัศมีโชตินะแล้วก็อุทยานการเรียนรู้อยู่แม่สอดลำปางตากศาสนสถานก็มี อาคารปฏิบัติธรรมทีปังกรรัศมีโชติวัดบางไผ่บางบัวทองนนทบุรีจบแล้วค่ะวันนี้เหลืออีกนิดนึงนะคะเหลือเวลาจริงๆพี่จะพูดเรื่องการบินไทยเอาไว้รอบหน้าแล้วกันนะคะแต่ว่าพี่อยากจะกราบเรียนท่านผู้ฟังว่าวันที่8กับวันที่16นะ8วันพฤหัสใช่ไหมคะแล้วพฤหัสหลังจากนั้นเป็นวันที่อะไร16พี่ตุ๊กไม่อยู่
ครับ ครับ
นะเรียนหลักสูตรกฎหมายมหาชนรุ่นที่ 23
วันที่9กับ16ครับวันพฤหัส
9 ใช่ไหม
ครับ
เอา9พฤหัสเนี่ยพี่ตุ๊กไป กระบี่ไปดูงานที่จังหวัดกระบี่เป็นของปรม23 วันที่16ไปเซินเจิ้นนะ
ครับ อ่าฮะ ครับ
แล้วตอนนั้นก็คงขากลับจาก เซินเจิ้นมาที่มาเก๊าละอาจจะแบบ ไม่รู้โทรมามันจะได้เรื่องหรือเปล่านะเหมือนคราวที่แล้วก็ไปเชียงใหม่ก็ คลื่นไม่มีแล้วค่ะ
ครับ
ไปอยู่ในที่ที่คลื่นไม่มีอาจจะขอความกรุณาว่าพี่ตุ๊กมาอัดไว้ก่อน
ได้ฮะครับครับ
นะช่วงนี้ค่ะระหว่างอยู่รอคุณแม่จริงๆวันนี้ก็ต้อง
ครับ
ไปหาหมอที่ราชวิถีแต่ก็ไม่ได้ไปนะทีนี้ตอนนี้พี่ตุ๊กอยากจะขอใช้เวลาอีก4 นาทีคุยถึงเรื่องผู้ชายที่พี่เป็นคนที่รักกระทรวงการต่างประเทศมากนะแต่เสียดายมากที่ไม่ได้จบ รัฐศาสตร์จุฬานะคะคุณแม่ก็ตอนแรกว่าจะเรียนอยู่หรือว่าคุณแม่ก็บอกเรียนบัญชีเถอะไปเก็บตังค์ <laughs> พี่ก็เลยงกนะคะก็เรียนบัญชีไป
ครับ ครับ
เรียนบัญชีเกษตรนะคะก็ พี่ก็มีความสายสัมพันธ์แล้วก็ติดตามผู้ที่อยู่กระทรวงการต่างประเทศเยอะมีเพื่อนคุณพ่อซึ่ง พี่ตุ๊กเนี่ยได้ใกล้ชิดกับท่านแล้วท่านเป็นคนหนองคายนะคะแล้วก็รู้สึกว่าท่านเป็นคนที่มีเมตตานะคะคุณพ่อท่านจะให้งบประมาณแต่ก่อนสสเนี่ยมีงบประมาณแต่ก่อนท่านเป็นปลัดกระทรวงก่อนแล้วก็เป็นสสท่านก็เอางบประมาณให้คุณพ่อมาขุดลอกหนองกำเกาะแล้วก็ทำคุณพ่อก็ออกแบบของหนองเดินไอ้หนองอะไรนะหนองถิ่นเป็นรูปประเทศไทยนะ
น้องชิน ครับ
เป็นรูปประเทศไทยแล้วก็เอา เป็นงบของท่านท่านชื่อวงพลนิกร บ้านท่านอยู่ตรงนี้เอง
อืม ครับ
ท่านเป็นน้องภรรยาของ เราคุณยายพี่เป็นรุ่นคุณยายพี่นะก็จะเรียก ลุงวงนี่จะเป็นน้องภรรยาของ ท่านรัฐมนตรีอีกท่านหนึ่งชื่อครูเนี่ยนะ บ้านท่านอยู่ตรงเนี้ยแต่ว่าเราวันนี้พูดถึงลุงวงก่อนแล้วกันนะคะเดี๋ยวคราวหน้าเราจะมาพูดกันว่าคนหนองคายมีอะไรดีๆมาฝากคนหนองคายบ้างท่านวงพลนิกรเนี่ยเป็นปลัดกระทรวงการต่างประเทศเนี่ยจริงท่านจบครูนะแต่ท่านก็มูฟไปกระทรวงการต่างประเทศวันที่12มีนาคม2520ถึง16มกราคม2521แล้วท่านก็เกษียณหลังจากนั้นมาท่านก็ ไปลงสสได้สสจังหวัดหนองคายนะคะ
ครับ
แล้วก็ ท่านเป็นคุณตาของ คุณเอ๋สสเอ๋ ซึ่งตอนนี้ก็ท่านย้ายไปอยู่จังหวัดพะเยาไปละ
อืม
น่าน
ครับ
นะคะก็เดี๋ยวคราวหน้าก็มาคุยนะก่อนหน้าท่านเนี่ยคนที่8เนี่ยก็จะเป็นคุณลุงเขยพี่คือเนื่องจากพี่ ลูกพี่ลูกน้องพี่ไปแต่งงานกับหลานท่านนะชื่ออนันต์ปัญญารชุนในโรงแรมรอยัลแม่โขงก็เลยมีห้องคำว่าอนันต์
ครับ
เพื่อเป็นที่ระลึกของท่านอนันต์และท่านผู้ว่าอนันต์แจ้งกลีบด้วยแล้วก็มีห้องไมตรีเพื่อเป็นที่ระลึกถึงท่านผู้ว่าไมตรีแล้วก็ไมตรีแปลว่า
อืม
friendship ก็คือสมานมิตรภาพถูกไหมคะแล้วคนปลัดกระทรวงที่พี่สนิทต่อมานะคะพี่เคยไปฝึกงานที่สหประชาชาตินะคะแล้วก็ได้รับความกรุณาจากพี่คนหนึ่งคอยดูแลตอนนั้นหม่อมหลวงพีระพงษ์เกษมศรีท่านก็เป็นญาติๆห่างๆกันนะก็ดูแลผู้ชายคนหนึ่งชื่อพี่อ้อมธีรกุลนิยมเข้ามาดูแลเราท่านก็มาเป็นปลัดกระทรวงเมื่อปี2552ถึง2554พี่ค้นออกมาเพราะว่าพี่เนี่ยตอนแรกพี่คิดว่าแล้วก็ท่านฐานีทองภักดีเคยเป็นนายของ อ๋องนะน้องอ๋องที่เคยไปฝึกงานอยู่ที่ เจนีวาที่ สวิสนะคะ ตอนแรกพี่คิดว่าท่านปานปรีมหิทธานุกรซึ่งลาออกเนี่ยท่านเป็นรัฐมนตรีกระทรวงการต่างประเทศและรองนายกนะท่านเป็นปลัดกระทรวงแต่ไม่ใช่นะท่านปานปรีเนี่ย เป็น จบ เป็นบุตรของคุณปรีชาและบุญชีวามหิทธานุกรจบอัสสัมชัญนิติศาสตร์จุฬา เซาเทิร์นแคลิฟอร์เนีย สมรสกับคุณปวีณานามสกุลหงส์ประภาสเป็นหลานของพลเอกชาติชายชุมวันเลยนะแล้วท่านก็เริ่มรับราชการที่สำนักนายก ทำงานเรื่อยมาเป็นเลขาและมนตรีแล้วก็เคยอยู่พรรค ชาติพัฒนา เนี่ยเหลือเวลานิดเดียวรองหัวหน้าพรรคเพื่อไทยนะคะแล้วก็ได้รับตำแหน่งเป็นประธานกรรมการปตท.หลายเรื่องแล้วก็ น่าเสียดายที่ท่านรัฐบาลเศรษฐาหนึ่งเนี่ย ท่านเป็นรองนายกพี่ท่านเป็นบุคคลที่พี่ชื่นชมนะ เมื่อไหร่ที่คนไทยทุกข์ร้อนจะเห็นท่านทุกจุดเลย แล้วก็ท่านก็ลาออกแล้วพอประกาศพระบรมราชโองการท่านออกจากรองนายกไปเป็นรัฐมนตรีเฉยท่านก็เลยมองว่าท่านอาจจะทำงานได้ไม่เต็มที่ท่านทำอะไรให้เราเยอะแยะเช่นวีซ่าฟรีไปช่วยหลายๆประเทศเลยแล้วก็ไปช่วยที่ประเทศรบกันที่อิสราเอลไงคนไทยก็กลับบ้านมา
ครับ
ท่านตามครม.มา ที่ หนองบัวลำพูคนก็มากราบท่านเยอะแยะเลยเพราะช่วยให้คนได้กลับบ้านพี่ก็เสียดายท่านมากเลยนะ แล้วก็ บุคลิกลักษณะความหล่อ smart เท่และสิ่งที่ท่านทำก็หวังว่าท่านจะยังไม่ทิ้งประเทศไทยให้ท่านกลับมาช่วยประเทศไทยเรื่อยๆนะคะ
ครับ
ค่ะ
พอดีเวลาหมดพอดี
พอดีค่ะจริงๆกรุณามากให้พี่เพิ่มด้วยซ้ำค่ะ
ครับผม ครับโอกาสหน้านะพฤหัสบดีหน้านะคงจะได้พูดคุยกันทางโทรศัพท์ใช่ไหมฮะ
เรื่องการเมืองไทยไม่ค่ะพี่อาจจะขออนุญาตอัดไว้อีก2
อ๋อ
ครั้ง
ครับครับครับผม
ค่ะ
วันนี้หมดเวลานะครับก็ เช้านี้ที่หนองคายช่วงหนองคายสู่ความรุ่งเรืองทศวรรษหน้านะครับเราจะติดตามได้ใหม่ในวันพฤหัสบดีทุกวันพฤหัสบดีนะครับช่วงเวลา 8:00 น.ถึง 8:30 น.วันนี้เราทั้งสองคนลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ